โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีฟังทุกคนผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Splinterlands นะครับพบกับผมตานะครับวันนี้ก็พามาวันที่ใกล้จบซีซั่นนะครับเหลือ สิบแปด ชั่วโมงสุดท้ายนะครับใครที่ยังไม่เช่าการ์ดนะสามารถเช่าการ์ดได้นะครับเพราะว่าเออการ์ดใบหนึ่งอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับถ้าเกิด re-rank มาแล้วก็ rank rank เออ rank น้อย rank เหลือเท่าเนี้ยสมมติเรตติ้งเรามี พัน ใช่ไหม ถ้าเกิดว่า พัน ปกติเราจะได้ rank Silver สาม แต่ตอนนี้คือมันอยู่บอนสามนะครับเพราะว่าเออแต้มแต้มไม่ถึงนะก็เวลารับของก็จะรับได้แค่ระดับบอนสามเท่านั้นครับก็จะรับได้แค่ห้ากล่องเท่านั้นนะ ก็ช่วงท้ายซีซั่นนะครับการ์ดอาจจะแพงนิดนึงนะก็ต้องทำใจเช่าไปนะครับตอนนี้ผมก็ขายการ์ดไปบางส่วนแล้วนะครับขายการ์ดไปบางส่วนแล้วก็เราส่งการ์ดไป ไอ ดี ไหนวะส่งไปร้อยหนึ่งเดี๋ยวขอดึงการ์ดกลับก่อนนะครับ
A few moments later.
ผมก็เพิ่งสมัคร ไอ ดี ใหม่เมื่อคืนครับตอนนี้ก็มีแผนว่าจะเปิด ไอ ดี ที่หกกับเปิด ไอ ดี ที่เอ้ยเปิด ไอ ดี ที่ห้ากับ ไอ ดี ที่หกอยู่นะต้องดูก่อนนะครับอันนี้เตรียมไว้เช่าการ์ดแล้วครับอันนี้อ๋อโอเคแสดงว่าเรา เราส่งมารหัสนี้นะครับส่งการ์ดใบเดียวนะส่งการ์ดใบเดียวส่งส่งส่งไปส่งมานะ <laughs> ที่จริงการ์ดใบหนึ่งเนี่ยถ้าเรามีแต้มสัก ห้าพันเนี่ยการ์ดใบหนึ่งสามารถวนทุกรหัสได้นะครับ เออเราเล่นรหัสนี้เสร็จแล้วก็วนไปรหัสอื่นไปเนี่ยครับเล่นวนไปเรื่อยๆนะให้อยู่ระดับบอสหนึ่งประมาณนี้ครับ คือถ้ามีการ์ดแต้มประมาณ ห้าพัน เนี่ยเราสามารถวน ไอ ดี ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ไปการ์ดใบนั้นก็จะไม่เอ้ยถ้าเราใช้ลง rank การ์ดใบนั้นก็จะไม่สามารถใช้ได้ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอย้ายการ์ดการ์ดกลับก่อนนะเพราะว่าค่าเช่ารู้สึกว่าจะแพงเหลือเกินนะ โอเค ขอรับการ์ดโอเคเราก็จะมาดูนะครับ เรตติ้งไม่ขึ้นเหรอขึ้นปะ เราใช้ไปด้วยเหรอ เรามีกี่ใบเรามีสองใบทำไมเรตติ้งไม่ขึ้นวะขึ้นแล้วโอเคเราก็จะไปหาเช่าการ์ดนะครับเราต้องการแค่หกสิบนะ เออท้ายซีซั่นมันก็จะแพงนิดนึงนะต้องทำใจนะครับผมบอกไว้นะเออระดับ beta rare ระดับ beta rare อันนี้ผมจะเช่าแค่ power หกสิบนะครับจะมาดูว่า มันจะเป็นยังไงนะฮะ beta rare โอเค แล้วก็กด rental นะครับ ใบเท่าไหร่วะ โอ้ใบละหนึ่งโอเคก็ คือผมจะเอาแค่ รอดแค่อันนี้นะครับผมจะเอารอดแค่ เออบอนสองนะทุก ไอ ดี นะครับผมจะอยู่ที่บอนสองพอนะเพราะว่าบอนหนึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการ์ดใบเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะพาไปดูใบละ หกพัน กันนะครับ รู้สึกว่าจะเช่าการ์ดใบละ หกพัน น่าจะคุ้มกว่านะแต่ละรหัสนะครับ แต่ว่ารหัสที่สี่ผมก็ไม่ถึงโอเคแสดงการ์ดการ์ดใบนี้โอเคแต้มถึง หนึ่งพัน แล้วครับแล้วก็อยู่จบที่บอนสองนะได้เจ็ดกล่องฮะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดเราจะมาเปิดยี่สิบแปดกล่องนะหลังจบซีซั่นนะครับถ้าเกิดว่าอันนี้ไม่พอเราก็จะโอนจาก ไอ ดี หลักไปนะครับ ก็โอเคเราไปหาเช่าการ์ดกันดีกว่านะครับเอาเช่าให้ครบทุก ไอ ดี นะเพราะว่า เฮ้ยอันนี้พันหนึ่งหรอวะ พันหนึ่งเราเช่าอะไรมาเช่าการ์ดใบนี้ มันจะหมดอายุยังวะเนี่ยเราเช่ามากี่วันแล้วเราไม่ได้ดูนะ ต้องไปดูพิกมอนเตอร์เหรอ เช่ามากี่วันวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเช่ามาวันเดียวหรือเดี๋ยวขอขอกลับไปดูประวัติก็ได้ครับก็น่าจะ รู้ๆอยู่ น่าจะเช่ามาวันเดียวนะครับหมดหมดวันนี้ประมาณห้าทุ่มนะ อีกไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวเราเช่าเพิ่มก็ได้ครับ ไม่ไม่มีปัญหาหรอก อืม การ์ดเลนแล้วก็ดู Market History Rental History นะครับ มันจะหมดกี่โมงวะเนี่ย เราเช่าการ์ดใบไหนมา เราเช่าการ์ดใบนี้ใช่ไหม อะไรชื่ออ่านยากจังวะ ไม่ใช่การ์ดใบนี้ เอ้ย การ์ดใบนี้เราเช่ามาเท่าไหร่ เราเช่ามาเมื่อวานใช่ไหมโอเค แสดงว่ามันจะหมดเราต้องเช่าเพิ่มนะครับ ไอ ดี นี้เอาจบมีแต้มเท่าไหร่ แต้ม หนึ่งพัน เอ้ย แต้ม หนึ่งพันสามร้อย เราสามารถเอาจบได้ที่แต้มเท่าไหร่ดีวะ หนึ่งพันสามร้อย สามารถจบได้ที่ Silver หนึ่งครับ เอ้ย Silver สามนะ Silver สามใบละ หมื่นห้าพัน ใช่ไหม เออ ขอหาการ์ดที่ราคา หมื่นห้าพัน ก่อนนะครับ หมื่นห้าพัน หมื่นห้าพัน เป็น Epic Beta การ์ดขอบทอง Epic Beta ขอบทองนะครับ คือการการเช่าการ์ดเนี่ยผมสอนนะว่าวิธีการเช่ายังไงครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูการ์ดที่ผมเช่าได้นะ อันนี้ผมก็จะมาเออทำคลิปเช่า ไอ ดี รองเฉยๆนะครับ ดูว่ามันจะใช้งบเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่ามันสูงไปผมก็ไม่เอานะ โอ้โห ใบละหกร้อยไม่ต้องเอาแล้วครับ แพง แพงสัตว์เลย โคตรแพงอ่ะ การ์ดท้ายซีซั่นก็จะประมาณนี้นะครับ เราเอาสัก หนึ่งพัน ก็พอแล้วนะ หนึ่งพัน ก็พอแล้ว ไม่ต้องเอาเยอะหรอก เอา Legendary การ์ดธรรมดาได้นะครับ Legendary ธรรมดาได้ เอ่อ นี่ครับ ใบละเท่าไหร่ ก็ ก็แพงเอาเรื่องอยู่นะ ใบละหกสิบหกนะครับ ก็โอเค ก็ โอ้โห แพงอยู่นะ ทำไปเล่นไปใบละหกสิบหกเลยเหรอ โอ้โห อืม เอาเรื่องนะฮะ เอาเรื่องจริงๆ การ์ดใบนี้น่าจะถูกสุดละ โอเค ขอย้ายจาก ไอ ดี หลักไป ไอ ดี อื่นแล้วกันนะครับ โอ้ ดูราคา อันนี้คือ ไอ ดี หลักผมก็ไม่มีนะครับ อืม Player เอา เราต้องย้าย อี ดี ซี แบบนี้ไปเรื่อยๆนะ Spectra สองพัน โอเค เราจะเอาให้มันจบที่ทุก ไอ ดี เออ เอาจบที่สักหนึ่งก็ได้ครับ สักบอลสองก็ได้ ไอ ดี ละเจ็ดกล่องนะ เปิดฟรี ไอ ดี ละเจ็ดกล่อง ต้องดูกันอีกทีนะครับ รู้สึกว่าค่าเช่าจะแพงเหลือเกินฮะ โอเค ได้เช่าแล้ว เช่าของใครดี เช่าคนนี้แล้วกัน เพราะว่ายังไงเราก็เช่าได้อยู่แล้วนะครับ สองสองหนึ่ง โอเค เช่าไปสี่สิบห้าเลยนะ แพงมากนะครับ ยอม ยอมรับจริงว่าแพงนะ พอ ไอ ดี นี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะส่งไป ไอ ดี ต่อไปนะฮะ เพราะว่าทุก ไอ ดี คือผมเช่าหนึ่งวันหมดนะการ์ดพวกนี้ แต่ว่าข้อดีก็คือหลัง หลังรีซีซั่นนะครับ วันต่อไปเนี่ยการ์ดราคาจะโคตรถูกเลยฮะ รอเช่าพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเช่ารายวันนะ โอเค เราก็ได้แต้มมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ย้ายไป ไอ ดี ต่อไปเลย ไอ ดี ต่อไปคือ ไอ ดี ไหน ไอ ดี ที่สามครับ ไปดู ไอ ดี ที่สามนะว่าชื่ออะไร เงิน เงินไม่พอแน่นอนครับ ไอ ดี นี้ ทุก ไอ ดี นะ ผมว่าเงินไม่พอ เออ สเปกตาสองศูนย์ศูนย์สองครับ สเปกตาสองศูนย์ศูนย์สอง โอเค เราจะโอนจาก ไอ ดี นี้ไปนะครับ เออ โอนไป สามสิบสี่ แล้วกัน เราจะทำแบบนี้นะ อันนี้คือ ถ้าเรา ไอ ดี เยอะเราก็จะดูแลประมาณนี้นะครับ ดูแลเหมือนเหมือนลูกคนหนึ่งเลย โอเค ก็จะโอนไปนะครับ โอนไปเรื่อยๆ เช่าการ์ดให้ครบทุกตัวนะ จบที่บอลสองพอนะครับ อันนี้เป็นแนวทางการหาเงินของผมนะ ใครที่มีแนวทางที่ดีกว่านี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่อันนี้คือเป็นแนวทางของผมนะ ผมจะไม่บอกว่า เออควรมาทำตามผมหรืออะไรก็ตามนะครับ ใครที่มีเทคนิคเป็นของตัวเองก็สามารถใช้ได้นะ แต่ว่าผมถนัดแบบนี้ครับ ผมขอเช่าแบบนี้ดีกว่า นะฮะ โอเค การ์ด อุ้ย ทันปะเนี่ย ไม่ทันพวกบอทแน่เลย เฮ้ย ทำไมมันถูกขนาดนี้วะ ไม่ทันพวกบอทแน่เลย พวกบอทก็มีนะ แต่ว่าน่าจะไม่ทันแล้วล่ะ โอ้โห อยากได้มาก ใบละไม่ถึงสิบอะ ปกติก็ใบละสิบนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงท้ายซีซั่นเนี่ยก็เลยแพง โอ้โห ไม่ทันจริงอะ เอ้ย ใบละสิบเอง หายไปหลายบาทอยู่นะ โอเค ก็ประมาณสิบบาทนะครับ ก็สามสิบ สี่สิบ ก็ประมาณสิบบาทนะ ถ้าเติมนะครับ โอเค ได้ Legendary Rental เหมือนเดิม การ Rental โอเค เราเช่าอันนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา สี่สิบห้า ก็ได้ โอ้โห อัน อันที่ สี่สิบห้า น่าจะถูกสุดแล้วนะครับ น่าจะถูกสุดแล้วสำหรับบอนสองนะครับ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมรับซื้อรหัสนะครับ ใครที่ เออ มีรหัส Splinterlands แล้วเลิกเล่นนะครับ ผมรับซื้อนะครับ รหัสละสองร้อยยกอีเมลนะครับ ใครที่จะขายครับ ทักแชทมาได้นะ โอเค รหัสนี้ก็เช่าไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้อยู่บอนสองแล้ว สบายใจแล้วฮะ แต่ว่าบอนสองนี้แต้มเท่าไหร่ โอเค แต้ม สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยนี่ครับ เดี๋ยวเราก็อันนี้เราก็จะโอนไปรหัส อันนี้เราสามารถปั๊มต่อได้นะ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่า รหัสลูกรัก เอ้ย รหัสลูกตัวสุดท้ายนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ มีเงินเท่าไหร่ มีอะไรเท่าไหร่นะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ว่าเก็บไว้ไว้ละ เอ้ย อันนี้คือผมเล่นวันเดียวนะ เล่นวันเดียวอยู่ระดับบอลสองนะ แต่ว่าการ์ดเช่ามาเมื่อวานก็น่าจะหมดวันนี้นะครับ โอเค การ์ดเงินก็ไม่พออีก โอ้โห เงินโคตรน้อย รหัสนี้ชื่ออะไร สองศูนย์หนึ่งศูนย์ อืม สเปก เอ้ย การ์ด ค่าเช่าการ์ดไม่พอ เราต้องหาเงินใช้ ใช้นี่ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว สองศูนย์หนึ่งศูนย์ โอเค แล้วก็จะโอนออกประมาณนี้นะครับ คือเล็กๆน้อยๆเราสามารถโอนได้นะ เพราะว่ามันไม่เสียอะไรนะครับ ก็ทำก็ประมาณนี้นะวิธีการดูแล ไอ ดี หลักนะครับ ต่อไปนี้ผม ผมจะไม่ขาย DEC แล้ว ผมจะเก็บไว้นะครับ ผมจะเก็บไว้ทำเกี่ยวกับพวกนี้แหละ เพราะว่าท้ายซีซั่นมามันจะลำบากในการเช่าการ์ดนะครับ ตอนนี้คือผมเช่าการ์ดไปแล้วสาม ไอ ดี นะครับ เหลือ ไอ ดี ตัว ตัวนี้ ไอ ดี สุดท้ายนะครับ แล้วก็ผมก็จะเล่นรหัส เออ เล่นรหัสแรก รหัสสอง รหัสสาม เอาเงินมารวมกัน แล้วก็มาให้รหัสสี่เช่านะครับ คือทั้งหมดเนี่ยผมจะจบที่บอนสองนะครับ ผมจะจบที่บอนสองทุกรหัส คือค่าเช่าการ์ดก็ไม่แพงเกินไปด้วยก็ประมาณ ไอ ดี ละประมาณสิบกว่าบาทนะครับ พอเช่าเสร็จปุ๊บเราก็ สามารถเปิดได้ฟรีเจ็ดกล่องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยิ่งรหัสเยอะก็ยิ่งได้เปรียบนะครับเกมนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้แหละนะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่า เออ เราเช่าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วคราวนี้นะ แล้วเกิดว่าเรากดเช่าสองวันใช่ไหม เออคนคนคนขายอ่ะคนปล่อยเช่าการ์ดอะสามารถกดกดดึงการ์ดคืนได้นะครับ เราต้องตรวจสอบดีๆนะ ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจนะครับ สามารถมาเช่าวันสุดท้ายได้ หรือว่าไปดูที่ Pig Monster ได้นะครับ ส่วน Pig Monster เนี่ยผมดูดูดูไม่เป็นหรือเปล่า ผมไม่เคยดูเหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่ากรณีที่ดึงการ์ดกลับมันเป็นยังไง เพราะว่าผมไม่เคยโดนดึงคืน ผมเช่าหนึ่งวันตลอดนะฮะ อันนี้ผมไม่สามารถทำคลิปไม่ได้จริงๆ แต่ว่าคนดูสามารถไปตรวจสอบเองได้นะว่า เออพวกน่าจะอยู่ใน Rental History แหละว่าดูว่าดึงคืนหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับเนี่ยเช่าเจ็ดวันเป็นดึงคืนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็น่าจะขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีเปิดกล่องได้การ์ดสวยๆทุกคนครับ สวัสดีครับ